สวัสดีครับทุกคน Apple เปิดตัวหูฟังอีกแล้วนั่นแหละแต่ไม่ใช่ตัวนี้แน่นอน AirPods Pro ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นรูปหูฟังตัวก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้ข่าว Apple จะออกหูฟัง Airpod Lite นะครับ นี้ก็เป็นข่าวลือนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นสเปคที่ drop กว่าเดิม เห็นบอกว่าเดือนหน้านะครับ ก็มิถุนาก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับ ก็ตัวนี้ที่แน่ๆคือตัว iPod Gen สาม นะครับ หลังจากที่ Gen สอง เนี่ยมีตัว Wireless Charge กับไม่ใช่ตัว Wireless Charge ออกมา แต่ว่าตัว Apple Gen สาม จะออกมาปีหน้า นี่ตัวนี้โม้แน่ๆผมว่านะครับ ที่ออกมาข้างเดียวเนี่ยไม่ไม่ไม่น่าจะจริงนะครับ เพราะว่า Apple เนี่ยทำ True Wireless มาโดยตลอดนะครับ แต่ว่ากระแสของหูฟังจีนเนี่ยที่มันมีกล่องชาร์จไร้สาย แล้วก็มีหูฟังข้างเดียวเนี่ยทำมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ไม่แน่นะครับอ่าอัปเดตข่าวต่อไปกันเลยก็จะเป็นตัว iPhone SE สอง พอเปิดตัวได้ไม่นานเนี่ยก็มีข่าวของตัว Plus มาด้วยนะครับ ก็จะเป็น iPhone SE สอง Plus นะครับ แต่คราวนี้ว่าเจ้าตัวเนี้ยจะมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะมาปีหน้าก็จะดีเลย์นิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องการผลิตหรือเปล่าไม่แน่ใจจากปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับ ที่เกิดขึ้นมีผลกระทบทั่วโลกเลยนะครับ ตัวต่อไปอัปเดตเลยนะครับ ก็จะเป็น iPad Air ก็จะมานู่นเลยครับ last year ก็จะใกล้ๆสิ้นปีนู่นแหละครับ ก็จะปรับโฉมปรับดีไซน์นะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยม ก็คล้ายๆกับตัว iPad Pro นะครับ แต่ว่ามันอาจจะบาง ก็ตามสไตล์ตามชื่อเลยครับ iPad Air ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ macbook นะครับ อาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ แต่ข่าวบอกว่ามาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เอ๊ยยังไงนะครับ ก็มาพร้อม iPhone สิบสอง นะสินะครับ ก็ข่าวอัปเดตสำหรับเดือนนี้ก็มีเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ